สวัสดีค่ะ พบกับต้นน้ำนะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน วันนี้ต้นน้ำรับคำท้ามาจากเพื่อนให้เล่นเกม Roblox แต่ว่าไม่มีคำท้าแบบให้ทำอะไรใน Roblox นะคะ แค่ท้าให้เล่นเกมเนาะ ก็คือเรามีแขกรับเชิญพิเศษชื่อน้องภูผานะคะ เป็นน้องต้นน้ำเองนะ แต่ว่าตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ ทำไมถามว่าทำไมถึงเจอกันได้ เพราะว่า เออ ไม่รู้สิ <laughs> เพราะว่าใช้ตรงเซิร์ฟเวอร์นะคะ ทุกคนน่าจะยังไม่เข้าใจอ่ะ ต้นน้ำไม่มีเวลาอธิบายอ่ะ ต้องรีบเล่นนะคะ เนี่ยภูผาเนี่ยเห็นไหมภูผาสองแปดสามหนึ่งเนี่ย
อา my sister พูดอะไร
ไปไปที่อื่น
ขอไปตกปลาต่อ
คือถามว่าซื้ออันนี้มาจากไหนมันเพิ่งอัปเดตนะคะ เข้ามาก็จะเจอตรงนี้นะคะ แล้วก็กดซื้อเลยค่ะตรงทอยเนี่ย ตอนนี้มีฟของต้นน้ำชื่อป๊อปปี้นะ ก็ใส่อย่างนี้เลยนะ ถ้าใครสงสัยเป็นยังไงก็ประมาณนี้เลย ผาจะให้ไปไหน
ไปตกปลา
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองก่อนว่าเล่นสกูตเตอร์แล้วตกปลาได้ไหม เขาทำเหมือนเนาะ แต่มันก็เร็วกว่าคนธรรมดานะ
นี่ไงปลา
นี่ <laughs> มันขี่สกูตเตอร์เล่นเลยอะ ไหนปลา อยู่นู่นเลยอะ
เอาโหเดินฝ่าน้ำมา
คือความจริงอะมันเดินในน้ำไม่ได้หรอก หาได้แล้วเหรอ นี่นี่นี่
ยังยัง จะซื้อมีฟ มีฟแต่ก่อนชื่อว่าอะไรนะ น่ารัก
มันชื่อว่า
น่ารัก
ใช่
มีตัวเก่าของผม คิดถึง เอ้มีตัวเก่า
อ้าวหาย What the
คิดพี่ต้องผมคิดถึงมีตัวเก่า มันเก่า
ว้าวที่ไม่มีอะไรเลย
ตบได้ปลาสักตัว
ตกลงมีฟกับกับสกูตเตอร์ผาเอาอะไร
เอามี
ทำไมอ่ะ
มีมันได้แล้ว
I'm not mommy or อ่ะอยู่
เขาไม่มีแม่
มันคุยอะไรกันนะทุกคน
เขาเป็นเด็กกำพร้า เป็นเด็กกำพร้าไม่มีแม่
นี่ปลามาหลายตัวเลย จับ
ต้องไม่อัปเกรดเบ็ดอะ
ไม่ทับ
ไปขายมีก่อน ผมจะไปขายมี
ได้เจ็ดบาท
ปอกปอกผมแตก ปอกประคบผมแตก
I ฮะ I am Ghost Rider คืออะไรอ่ะ
มีตีนอะเกือบเข้าตีนเลยอะ เหม็นหื่นเลย
ได้เจ็ดสิบบาท <laughs> ได้เจ็ดบาท อะไรโนฮะ แกปฏิเสธฉันเหรอ เปล่าไม่มีอะไรฮะ ผู้ผาทำไมถือไม้อะ ไปตีนกันเถอะผากับตีน ไฟรักเธอยังไม่ดับ
ขอไปพีชช็อปไปขายปลาก่อน
เดี๋ยวต้นน้ำไปขายนี่มีคนเล่นสกูตเตอร์ด้วย
เจอ
แล้วเราขึ้นบันไดได้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเก็ตบอร์ดขึ้นบันไดได้ด้วยสกูตเตอร์อะ
สเก็ตบอร์ดเล่นโคตรโคตรง่ายดีด้วย
เหรอของจริงอะ
เล่นดี อ่าได้ตังค์ อัปเกรด
Sell your fish เจ็ดบาท จบแล้วขายเพื่อ หาไปจับเรื่อยๆนะจะได้มีฟ
อัปเกรดที่ตกปลา
เดี๋ยวต้นน้ำต้องพยายามตกปลาแล้วก็เอาเงินไปซื้อของตกแต่งให้มีฟแล้วก็บ้านด้วยนะคะ ถ้าทุกคนอยากเห็นบ้านต้นน้ำปะพาไปดูกัน มามามา
ไปตกปลาต่อ
ก็คือด่านนี้นี่เล่นมาบ่อยมาก เพราะว่ามันก็น่ารักแล้วก็สนุกด้วยด้วยนะคะ วันนี้จะมาทัวร์เมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านหายเห็นแต่บันได
ฮะ เนี่ยสกูตเตอร์มันเร็วมากเลย
อันนี้มันมีโทอะไรวะ ไอ้มันล้มเลย
โอ้ดูดูมันเข้าอ่ะ ก็ต้นน้ำไม่ได้เล่นครั้งเดียวจะเล่นตลอดเวลานะคะ เพราะว่า มันก็ บ้านต้นน้ำอัปเกรดแล้วนะคะ อัปเกรดครั้งที่สองนะห้าร้อยกว่าบาท เขาไปค่ะมันแห้ง โอ้ my god เครื่องแฮง เดี๋ยวสักวันจะไม่แฮงแล้วค่ะ เพราะแม่จะซื้อ iPhone ให้ iPhone หก เอส ไปเข้าไปเข้าไป มันยังไม่เปิดแล้วคุณทะลุ
มันจะได้อีรีวิว
แล้วคุณทะลุประตูไปเพื่อ นี่บ้านเป็นไงบ้าง ไม่สวยเหรอ เออ เขาไม่ได้ตอบหรอก เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน Change Channel
พี่แป้งลุยน้ำพี่แป้ง
น่าจะมี Channel เราบ้างนะ เนี่ย อันนี้ Accent Fire
พี่แป้ง ทำไมลุยน้ำอ่ะพี่แป้ง
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ก็ยังไม่ตกแต่งอะไรมาก เพราะว่าขี้เกียจ อัปเกรดบ้านมันก็จะมีห้องหลายห้อง แต่ที่มีก็คือชักโครกค่ะ แต่มันมากองอะไรอยู่ตรงนี้
ที่มีก็คือหมานะ หมา มีหลายห้อง
โอ้ยชน
มีหลายห้องไงพี่ต้นมีหลายห้อง
นี่ เดี๋ยวให้น้องมีไปนอนก่อนนะคะ มีก็จะอยู่ในบ้านนะ เนี่ยเอาบ้านมาใส่เตียงได้นะ
ก็บอกว่ามีหลายห้อง
เกรียนมาก
ก็บอกว่ามีหลายห้อง
มีฟนอนหลับหรือยัง มีฟยิ้มค่ะ รู้แล้วไปเล่นสตาร์บอลไงภูผาได้เงิน
ผมยังไม่มีมีฟเลย
มืดแล้วค่ะ ต้นน้ำเออจริงด้วย ต้นน้ำคงต้องขออนุญาตไปนอน รู้สึกว่าเราเดินเร็วขึ้นเยอะ ถ้าทุกคนถามว่าทำไมนอนไม่ได้ค่ะ ทำไมนอนไม่ได้คะ เพราะว่านี่ค่ะทุกคน เมื่อกดตรง M ใช่ไหมคะ ก็จะมีตัวเรา ไม่ใช่สิ พอกดตรงนี้นะคะ จะมีการทำต่างๆใช่ไหม แล้วคุณเห็นว่า เออ sleep ไหม นอนบนเตียงแค่นี้ค่ะจบ ต้นน้ำก็เพิ่งคิด
มันนอนเอ็กซเรย์ไง
เฮ้ยต้นน้ำก็เพิ่งคิดได้ค่ะ
ถือไม้ไปฟาดหัวคนอื่น ไม่
นี่ลองทำอย่างนี้
ไม้
กดตรงนี้
ไม้
เรามาใกล้ๆ
เฮ้ยต้นอยากรู้ว่ามันทำตัวเล็กไงวะ
นี
มันมาอย่างกับคนอ้วนเลย
่ นอนอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ โอ้ยโอ้ย <laughs> ทะลุหลังคาบ้าน โอ้ฉัน
พี่ต้นตายแล้ว
ฉันฉัน ฉัน บักบัก
ต้นต้องกดกดปุ่มปิดไฟ
โอเค เห็นว่าต้นน้ำก็น่าจะพอใจกันแล้ว
สองเจ็ดเก้า
คือต้นน้ำยังไม่รู้เกี่ยวกับเงิน Roblox นะคะ ใครรู้ก็อธิบายด้วยนะ ถึงคนที่ชื่อที่ท้าเรานะคะ ชื่อหมายพิมพ์นะ ฝากถึงหมายพิมพ์ ต้นน้ำขอท้าต่อให้เล่นเกม Roblox แล้วก็เนตตี้ด้วยนะคะ เพื่อนสนิทนะ ขอให้เล่นเกม Roblox เท่านั้น อย่าเล่นเกม Roblox ถ้าเล่นได้ โอเค ต้นน้ำยอมรับคำท้า เฮ้ย
เดี๋ยว
โอเคนะคะ
เดี๋ยวทำไมผมตบปลาดินวะเนี่ย
ทุกคน
ตบปลาดิน
ก็สำหรับที่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องตบปลาดิน ต้น